อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
จ้าว่าจังไดทางผุดเป็นจังไดอยู่ดีสำบาย
โอ้ยฝนตกได้ตกดี
เอ้าทางนี้คือบ่ตกจ้า
บ่ตกบ่
บ่ก็อากาศร้อนร้อนฝนบ่ตกจ้าแต่ว่าแดดนี่โอ้ยแฮงคักบ่ตกหลายมื้อแล้วสามมื้อสี่มื้อแล้ว
เดือดแดง โอ้
จ้าโอ้ยเสียดายเนาะเลขเฮาเนาะโค้งสุดท้ายเนาะเข้าแต่เลขวิ่งเนาะ
ถ้ากู เลขวิ่งเก่าทั้งโค้งแรกโค้งสุดท้าย
เข้าอัน
เออแต่หากแต่หากอันเลขอันคลิปแรกนะก็สี่เก้าเนาะสี่เก้าก็ศูนย์เก้าคลิปแรกสี่เก้าก็คือบ่กลับเป็นหกเป็น
จ้า แม่น
เป็นสี่หก
<laughs> เสียดายวิ่งวิ่งล่างเก้ากับสี่
บ่เก็บ บ่เก็บประจำเนาะ
จ้าเอาบ่เป็นหยังสู่ต่อแต่ว่าก็ถือว่าเลขวิ่งก็แตกบนแตกล่างล่ะบนก็ให้เก้ากับศูนย์ก็มาศูนย์ ล่างก็เก้ากับสี่ก็มาสี่มันกลับหัวเอาบ่เป็นหยังสู่ต่อเนาะเฮาเลือดนักสู้
ครับ เหลือก็คือ
<laughs> ค่ะสู่ต่อตัวคนมักเนาะ
คิดว่าอยู่ยัง
หืม ศูนย์
เลขศูนย์คิดว่าเนี่ยนะคิดว่าสี่ยังอยู่ที่เก่าในใจนะ
อือ
คิดว่านะ
ศูนย์มาแฮงติ
เออ เฮ็ดยังไงก็ได้แต่ศูนย์นะแม่
อืม แม่นบ่เอาตามต่อตัวงวดวันที่สิบหกสิงหาจ้ะ
ครับ เอาเดี๋ยวเปิดตำรากันเถอะครับ
จ้า
ครับ งวด ประจำวันที่สิบหก
จ้า
สิงหาคมสองห้าหกเจ็ด
จ้า
เลข วิ่ง วิ่งวิ่งบน
จ้า
วิ่งหา วิ่งหาลองศูนย์
วิ่งห้ารองศูนย์จ้า
เลข สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
ครับแล้วก็สี่ สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
สี่สี่
สี่สี่ศูนย์
ครับสี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
ครับ เน้นเน้นไว้ไอ้ สองเจ็ดศูนย์
เน้นไปที่
กับไอ้
จ้า
เจ็ดห้าศูนย์
จ้า
สองหาง
เน้นสองหางเนาะ
ครับแล้วไอ้ต้นนั้นก็เป็นตัวรองไปเลยตัว
จ้า
คือไอ้ตัวรองไปครับ
ค่ะ ตัดสอง
อันนี้เลขล่าง
อันให้เพิ่นตัดสองตัวเอาหาศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์แค่นี้แม่นบ่
ครับ ครับครับตัดเด็ดนะ
อืมค่ะ
เลขมันมันมันซ้ำกันเบิ่งแล้วคือคล้ายๆคือหลายแต่มันบ่หลายหรอกแต่เลขมันซ้ำกัน
จ้า แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
ซ้ำไปมาเนาะ
เออมันจะ ครับมันจะจะต่างกันอยู่อย่างอย่างเดียวคือหลักร้อยแค่นั้นนะเท่านั้น
ค่ะจ้า
หลักหน่วยก็คือเลขมันกลายเป็นเลขซ้ำกัน
ค่ะ
ครับ
จ้าไปเลขล่างจ้ะ
อันนี้เลข เลขล่างว่า เลขล่างกับแปดไอ้วิ่งแปดรองสาม
วิ่งแปดรองสามจ้ะ
แปด ศูนย์
แปดศูนย์
ครับแล้วก็สามแปด
สามแปด
ครับห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับ เน้นไปที่ไอ้แปดศูนย์ก็ไอ้ สามแปด
เน้นสองหางแปดศูนย์กับสามแปดจ้ะ
อันนั้นนอกนั่นก็เพื่อไว้เป็น
อืม เอา
อ่าห้าเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งสองนี่เพื่อไว้
จ้ะ ค่ะอันนี้กันไว้เนาะ
ครับ กับวิ่งวิ่งล่างก็วิ่งแปดรองสาม
จ้ะ
ครับ
อืมงวดว่างันกะอันเขาตะวิ่งเสียดายไรเลขจับคู่หลุดเนาะ
จับคู่รุด จับคู่รุด ถ้าเลขวิ่งเขาอยู่ควรว่างั้นก็นะ
อืม จ้ะ
โอ้ยบ่บ่บ่เก็บบ่จื้อบ่จำเลยเนาะอันงวดเนาะกันก็ไอ้สาม ไอ้สามเก้าออกสามหกมางวด
จ้ะ
งวดว่ากันอีกก็ไอ้สี่เก้าออกสี่หกโอ้
เลขเนาะ
เลขเนี่ยเนาะ
กลับหัวขึ้นกลับหัวลงอยู่นี่ล่ะ
นั่นแหละก็ฮู้อยู่ว่ามีเลขเก้าไปอย่างคือบ่ <laughs> บ่กลับเอา
เอาบ่เป็นหยัง
งวดนี้คือกันงวดนี้กันหางไหนที่ว่ามีเลขเก้าติดเนี่ย
กลับหัวไว้เด้อว่าติ
ได้ เออกลับหัวเอาให้ขึ้นให้กลับหัวเอา
อื ม จ้ะค่ะบ่ฝันหยังบ่จ้ะ
ครับ บ่ทันได้ฝันเลย
อืมเสียดายเลยเนาะ
ได้ฝันนั่นแหละฝันก่อนจังเจียวจะมาเอามาบอก ตอนนี้บ่ทันได้ฝัน
จ้ะ ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเราก็มีโค้งสุดท้ายคือเก่าหั่นบ่ค่ะ
ก็มีมีมีอยู่เพราะว่าอัน
อืม
ที่หางหาหางเนี่ยก็จะเน้นหางใดหางนึงล่ะแต่เบิ่งก่อน
อืมจอบเบิ่งงบน้อยๆ
จัก
เน้นจักหางจ้ะ
เนี่ย นั่นแหละจะเน้น จะเอาเพื่อจะเล่นเล่นเลขเก้านี่แหละเพียงแต่ว่าจะเอาหางใดแค่นั้นน่ะ
อืมแต่ว่าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านี่ก็งามเด้เนาะกลับไปกลับมาเนาะศูนย์ห้าเจ็ดจังซี่น่ะ
เป็น หางใด
เลขบุญน่ะ
งาม
งามเด้
เอองามดี
แต่ว่ามันสิ
งาม
ซื้อได้บ่เจ็ดห้าห้าเจ็ดมันก็รู้สึกว่าสิค่อนข้างซื้อยากคุงวดอยู่เด้
อ่า
อืมห้าเจ็ดเจ็ดห้า
แล้ว ไอ้หางไอ้สี่เก้าศูนย์นี่ก็งามกันเนี่ยนะเพียงแต่ว่าเลขงามจะออกให้บ่เลขงามกัน
จ้ะ แม่นค่ะส่วนมากเลขจะออกแต่ขี้หายๆเนาะ
ครับ
อืมเลข
เลขสี่ห้าออกหลายตัวหลายตัวเลยได้เลขกี่ได้
จ้ะ
หนึ่งสี่เบิ่งหมูมันมันบ่ใครอยากออกได้สี่หนึ่งเนี่ยมันขึ้นมาออกได้
แม่นค่ะปกติ
ก็ไอ้ หนึ่งสองคือกันสองหนึ่งเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ก็ยังออกได้
อืม แต่ระวังเด้องวดวังหันซี่มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็ยังสิยังเหลืออยู่สาบานาว่าจะสิ
คันเหลือ
ยังได
ก็มีอยู่เด้ในสี่เก้าศูนย์กับสี่สี่ศูนย์
จะ สี่สี่ศูนย์นี่แหล้วนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
นั่นแหละ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่
แล้วก็สี่ห้าศูนย์เนี่ย
แม่นค่ะก็จับตาเบิ่ง
เลขที่ให้ ครับ
เนาะค่ะ
ให้เลือกเอามักมักหางใดก็เลือกเอาหางนั่นแหละ
แม่นอยู่มันก็เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะทุกอย่างแล้วเซียนเพิ่นก็อยากคำนวณให้ให้มีโชคนำกันซุคนนั่นล่ะแต่ว่ามันก็บางเที่ยมันก็หลุดเนาะตัวเลขเดินดีแน่ก็เลขวิ่งนี่ล่ะเดินดีเกือบทุกงวดเลยล่ะเอาทุกงวดก็ว่าได้เนาะของทั้งเซียนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เลขวิ่งนี่
คันคิด คันคิดว่าที่ขั้น ปวดหัวกันเลยเลขวิ่งตัวเดียวเอาเลขวิ่งเอาที่ขั้นปวดหัวนะ
อืมจ้ะ ค่ะ
เพราะว่า เลขนี่มันเลือกยากได้เลย
แม่น
มันเลือกยากสามหางสี่หางเลขสี่หางนี่เลือกยากจักเอาหางใด
จ้ะ
เลือกยากหลายกันเล่น
อืม
เดาๆจับคู่เอาว่าจะเอาหางใดเลือกเอานั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ ค่ะก็แยกบนแยกล่างให้คือเก่านั่นล่ะเนาะ
นั่นแล้วจังสั้นก็เล่นเรื่องวิ่งไปเลยแค่นั้นละจังบ่ปวดหัว
จ้ะ อืม แม่นอยู่จ้ะค่ะสำหรับผู้ทุนหลายดอกผู้ทุนน้อยก็เพิ่นก็เล่นแล่นบ่ได้เด้บัดนี้แล่นบ่หันเด้บัดนี้
แม่
อืม
อ่าสุดสุดท้ายนี่ก็เบิ่งอย่างเนาะก็ขอให้
จ้า
สาววันไหน
ค่ะ เช่นกันงวดนี้เฮงๆปังๆรวยๆ
เตรียม
เอฟ ซี ได้เฮยกช่องเด้อ
ครับครับครับ
จ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ